นะฮะ ผมพยายามเล่นเกมนี้2ครั้งแล้วคือมันเข้าเกมไม่ได้นะครับ เข้าได้อยู่ครั้งหนึ่ง เข้าไม่ได้ไป2ครั้งนะฮะ คิดว่าน่าจะเกิดจากคนเล่นมัน เยอะเกินไปนะฮะ เดี๋ยวอาจจะขอรอเสียงสักครู่นะครับ ดูจอทีวีจอเล็กไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก็คือผมจะลองดูอีกทีนะฮะว่าเกมเข้าได้ไหม ถ้าเกิดเข้าไม่ได้ผมก็จะเล่นไปเล่นWuthering Waves หรือไม่ก็ Power แทนนะครับ ก็แผนก็ตามนี้นะครับ ขอ ทดสอบ โอเคครับ เสียงเข้านะครับงั้นผมจะ press to play แล้ว press to play ดิจ้า เกมใช่ไหมเหรอ อ้าวทำไมอ่ะ ผิดตรงไหนเนี่ย Zenless Zone Zero นี่ผมรู้สึกว่าปัญหามันยังค่อนข้างเยอะนะความเสถียรของตัวเกมนะครับ เมื่อกี้ก็มีปัญหาเรื่องเมาส์กับคีย์บอร์ดชนตีกัน ผมรู้สึกว่าเกมมันยังไม่มันเหมือนกับว่าความเลียบในสมัยเกนชินกับ ฮอนไกซาเรมันน้อยลงอะครับ HoYoverse นะครับ เปิดใหม่ Zenless Zone Zero นะครับ เอเชีย เอเชียเลยโหลอะไร แล้วกด Play Version Collection Downloading Resource โอ้โหต้องโหลดอีก392นะครับ เรียกได้ว่าโหลดกันนานเลยฮะ
Energizing combo sets. Hearty noodle bowl.
ตามที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ผมก็จะลอง Zenless Zone Zero ก่อน ถ้าเกิดว่าเล่นไม่ได้ หรือว่าติดขัด เหมือนกับ2ครั้งที่แล้ว ผมก็จะเปลี่ยนไปเล่น Wuthering Waves แทนนะฮะ Wuthering Waves เนี่ยผมรู้สึกว่า มันเป็น รู้สึกเสียดายเกมอะครับ คือมันทำออกมาเหมือน Genshin Impact เป๊ะเลยอะ ตอนแรกผมรับไม่ได้ก็เลยยังไม่เล่น แต่ตอนนี้อาจจะเล่นแล้วนะครับ คือมันไม่มีเกมจะเล่นแล้ว นะครับ ถ้าเกิดว่า Wuthering Waves ไม่ผ่านอีก ก็เดี๋ยวผมไป Palworld แล้วกัน Palworld เพิ่งอัพ region ใหม่นะครับ เป็น region ซูจิมายะอะไรสักอย่างนะครับ Palworld เหมือนกับจะเป็นกึ่งๆ เป็น live service เหมือนกันนะครับ คือค่อยๆ อัปเดตพื้นที่ขึ้นมาเรื่อยๆ สงสัยจะเริ่มมีกำไรแล้วนะครับ ก็เลยเริ่มแบบว่า ขยาย ขยับขยายนะครับ อันนี้เราก็มาลุ้นกัน Zenless Zone Zero จะได้เล่นไหม Wuthering Waves ผมเคยทำครั้งหนึ่งแต่ว่าเกมมันเข้าได้นะครับ คือเขาทำมาดีเข้าได้ง่ายๆ แต่ว่า มีปัญหาเรื่องคือเขาไม่ได้ optimize คอมพิวเตอร์ให้เหมาะกับ ตัวเกมเลยครับเขาปรับให้ผมสุดทุกอย่างเลย ก็เลยเกิดการ ก็เลยเกิดการ lag FPS แย่ลงนะครับ frame per second ตอนแรกผมก็นึกว่า คอมผมเป็นอะไรจริงๆไม่ใช่นะฮะคือมันปรับ setting สูงไปนะฮะ Don't touch don't touch don't touch Galaxy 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 Checking Resource Integrity นะครับ ต้องเช็คความถูกต้องของ Resource ด้วยนะฮะ สาเหตุที่ผมไม่ลองเข้าเกมมาก่อน เพราะผมมี sense มี sixth sense นิดนึงนะครับ ว่าถ้าผมลองเข้าไปก่อนเนี่ย แล้วออกมาใหม่ แล้วออกมาเตรียม stream ใหม่ แล้วกลับเข้าไปใหม่เนี่ย ผมว่ามันจะเจ๊งอะนะครับผมก็เลยแบบว่า เอาปล่อยนายเต็มที่เลย เรา reload ใหม่ repair ใหม่แล้วเรานายเต็มที่เลยครั้งแรก อะไรที่โหลดเพิ่มก็มาเพิ่มกันหน้างานนี่เลย
The thought of an apocalypse.
ให้ restart เกมใหม่เหรอ ให้ทำอะไรอ่ะ เป็นเกมที่ฉลาดพอสมควรแล้วเมื่อมีการ นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เจ๊งใช่ไหม นี่คือเจ๊งหรือเปล่า เจสิครับ ดูเหมือนผมจะเล่นไม่ได้นะครับ Zenless Zone Zero นะครับ Loading config data ที่ config ไว้นะตรงเนี้ยจะเป็นจุดค้างแล้ว ถ้าครั้งนี้ไม่ได้อีกผมว่าผมคง รอก่อนแล้วกัน Zenless Zone Zero วอรอคน อ๋อเซิร์ฟเวอร์คนเยอะไปเหรอ อ๋อเซิร์ฟเวอร์เมื่อกี้คนเยอะไปใช่ไหม อ๋อได้ก็ได้ถ้าคนเยอะไปก็ไป อเมริกาก็ได้ ไม่ได้ถืออะไรอะไปเล่น เขามีการแก้บั๊กเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าครั้งที่แล้วผมเข้าไม่ได้แบบงงๆมากๆเลยนี่คืออย่างน้อยเขายังตอบกลับมาว่า เออเลือกเซิร์ฟเวอร์มันเซิร์ฟเวอร์มันเต็มมานายต้องเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นนะ ครั้งนี้มีการเตือนนะครับ
The thought of an apocalypse never troubled.
คนนี้ผมจะเล่นเซิร์ฟเวอร์เป็น login fail please try another server นะฮะ ผมว่ามันเล่นไม่ได้ <laughs> ผมว่าท่าทางจะเล่นไม่ได้นะฮะ ไม่เป็นไรเรายังเหลืออีก2เซิร์ฟเวอร์คือเซิร์ฟเวอร์ European Play เขาน่าจะต้องขยายเซิร์ฟเวอร์ให้มากกว่านี้นะครับเพราะไม่งั้นคือผมไม่ได้เล่น Day One ด้วยเพราะช่วงที่เกมนี้ออก Day One ผมไม่ว่างนะครับ ไม่ว่างแล้วก็แบบหมดความสนใจในการทำ YouTube ไปสักแป๊บหนึ่ง ก็เลย ไม่ได้มาวันแรกของZenless Zone Zero นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วอ่ะยังทุกอย่างยังไม่ลงตัวอีกเหรอ ยุโรปไต้หวันฮ่องกง เล่นไต้หวันก็ได้ไป เอาไงครับเอาไงครับเอาไงครับ คือผมต้องเล่นไต้หวันใช่ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้เล่นไม่ได้จริงๆอะครับ Zenless Zone Zero เล่นไม่ได้นะครับ ขอเอเชียอีกรอบสิ Play หมุนหมุนนี่แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าได้แล้วเหรอหรือไง หรือค้าง คือนายถ้าเกิดว่านายไม่ให้เราเข้าก็ไม่ต้องให้เข้านะไม่ใช่ว่าแบบ ให้เข้าแล้วได้เข้าวันเดียวเงี้ยแล้ววันอื่นไม่ให้เข้าอีกมันเล่นต่อเนื่องไม่ได้นะ มันค้างคารู้เปล่า ไม่ได้ก็ไม่ได้นะบอกกันตรงๆพูดกันตรงๆว้าวกันซื้อๆ หมุนวนไปแล้วก็วนไปแล้วก็วนไป ทำไงดีอะทำไงดีทำไงดี เสือมาแล้วพี่เสือมาแล้วนานจนพี่เสือรอไม่ไหวแล้วเนี่ย โอเคฮะก็คงยังเล่นไม่ได้นะครับเพราะผมคิดว่ามันเป็นการสร้าง ID ใหม่ด้วยนะฮะ อาจจะมีผลกับ การ นั่นนะฮะ
When I was 15, the thought of an apocalypse never troubled me.
ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เล่นต่อนะเนี่ย เหมือนกับว่าเซิร์ฟเวอร์เขาคุม จำนวนคนไว้เหรอ
The only thing I couldn't give up, even in the face of the world's end, was the sunset on that beach.
โอเคคงไม่น่าได้แล้วล่ะครับผมขอลอง login เข้าด้วย
Watching the sun gently slide into the water's embrace, or fireworks dancing on the canvas of the night sky.
ID เก่าแป๊บหนึ่งนะอีก ID แป๊บหนึ่งนะครับ
Even if tomorrow weren't better,
ถ้าผมลองเข้า ID ที่ผมเล่น ตอนก่อนหน้านี้จะเข้าได้ไหมอ่ะ เปิดขึ้นมาสิจ้าเปิดขึ้นมาสิจ้า เปิดขึ้นมาสิจ้า ก็ไม่ได้กดปิดอะไรนี่ทำไมอ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมจะขอ login ด้วยอีก password หนึ่งนะครับต้องขอปิดขอเป็นจอดำสักครู่นะครับ คือเพลินแบบว่าเป็นมันส่วนอาจจะต้องส่วนตัวนิดนึง แล้วคราวนี้ผมจะเปลี่ยน มาหน้าล็อกอินแล้ว ผมขออนุญาตสักครู่นะครับ
Starlight Night Transformation! It's a promise. Let's protect our home together.
A falling star deserves no home.
For Starlight Night, home lies with the wishes of the people.
เราก็เลื่อนลงมาเจอ อ๋อต้องเลื่อนลงมาก่อน โอเคเข้าได้แล้วคราวนี้ผมขอลองเข้าเซิร์ฟเวอร์เอเชียดูนะฮะว่าได้ไหม น่าจะเปิดจอได้แล้วแหละ อ้าว ปรากฏว่าจอค้างฮะ
The call of your innermost desires.
Loading config data
Navigate as your heart dictates. Robust power. Perfect execution.
ก็ขึ้นหน้าโหลดอย่างนี้นะ แล้วยังไงต่อ อันนี้เป็น ID ที่ผมตอนแรกผมลองเล่นดูเฉยๆนะครับ ว่ามันสนุกไหม นะครับ แล้วก็ ยุ่งๆก็เลยหายไปนะครับ ตอนนี้จะกลับมาเล่นใหม่แล้วก็พบว่า logging on to the AM server คุณรอก่อนนะ คนอื่นเขาเล่นกันได้ยังไงเนาะ คนอื่นเขาเล่นกันกับเกมนี้กันได้ยังไง ทำไมผมเล่นไม่ได้อะ ผิดตรงไหนผมก็เลือกเอเชีย หรือผมควรจะเลือกอเมริกา โอเค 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 เปิดใหม่สิ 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 รู้แล้วก็เปิดมาสิ เดี๋ยวผมลองเลือกเซิร์ฟเวอร์อเมริกาแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเคยเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อเมริกาแล้วก็เลิกเล่นไปนะครับ เอ้า ขึ้นมาเลย ผมอยากเล่นเอเชียนะ แต่ว่าลองดูก่อนว่าอเมริกาเล่นได้ไหม ค้างไปเลยครับ Loading config data
What disaster supplies should you buy?
Don't know the escape route.
ถ้า ID นี้เข้าได้แสดงว่ามันเกิดปัญหาเรื่องจำนวนคนเล่นนะฮะ ID คนเล่นอาจจะเต็ม หมายถึงเขาให้เล่นไปจำนวน limit คน จำนวน ID มันเต็มนะฮะ ได้เหรอ ได้ไหม ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะนาย ได้ไหมอ่ะนาย นายให้เราเข้าเถอะ ก็คือสรุปก็คือเป็นปัญหาของ Zenless Zone Zero อย่างเดียว อย่างต้องฟังนู้นนะฮะ คือมัน
When I was 15,
โอ้ โห ผม login มา
the thought of an apocalypse never troubled me.
พยายาม login มาเกือบ 20 นาทีแล้วนะฮะ ก็คือ login ไม่ได้เล่นไม่ได้นะฮะ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ
The only thing I couldn't give up, even in the face of the world's end,
ไม่ เป็นไรดู โทรทัศน์ไปพลางๆนะฮะ
was the sunset on that beach.
ด้ วยแสงตะวันอันงดงามมีน้ำทะเลนะฮะ นี่คือสิ่งที่ฉันเป็น This is how I am.
Watching the sun gently slide into the water's embrace, or fireworks dancing on the canvas of the night sky. Even if tomorrow were better,
ดูท้องฟ้าสายน้ำแล้วก็ดอกไม้ ไฟ
it would be worse, I thought. When you're reading this letter, I imagine much has changed. Whether it's yourself or the world.
อันนี้เป็นโฆษณาขายรองเท้าที่เขาสร้างขึ้นมาเองนะฮะ โฆษณาขายรองเท้าชื่อรองเท้าชื่ออะไร777เหรอ แฟลชช็อปนี่แฟลชช็อป762 อันนี้เป็นโฆษณาอะไรเอ่ย นี่เป็นบอลลูนนะฮะ มีคนขี่จักรยานส่งของ อ่านไม่ออกครับ แต่เหมือนจะได้รางวัลอะไรสักอย่าง3รางวัล Presale เนี่ยเอาเงินมาก่อนของเอาไว้ที่หลัง เป็นปืนนะฮะ ปืนแบบ next generation ด้วย อันนี้น่าจะเป็นหนังนะ หนัง UFO UFO ดึงคนไปเฉยเลย จะเอาคนไปทำอะไร อย่าแตะ1996พอร์ตพีค พอร์เตอร์วิดพีค พี่เสือมาแล้ว พี่หมีมาแล้ว สู้กันด้วย power พลังนี่มาทันต่อยทันต่อย อ๋อ มันเป็นคัด ก็เป็น fuel เป็นน้ำมัน เป็นแบตเตอรี่นะครับ แบบต่อยกันแบบว่ามันแรงสูงมาก ฮอลาวฮอลโลอะไรอ่ะ HIA ต้องการคุณ นี่คืออะไร มาโลกเราสิ HIA เป็น investigation นะฮะ เป็นคล้ายๆกับนักสืบเอกชนมั้งฮะ นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือโบกาเล็กซี่นะฮะ BOX Galaxy นะฮะ ทุกอย่างเชื่อมหมดด้วย Wi-Fi แน่ แบบเชื่อมกัน เกมก็เชื่อมกัน เกมบอยก็เชื่อมกันนะฮะ คราวนี้เป็นเครื่องบินนะฮะ เป็นเครื่องบินจะบินไปไหนเอ่ย เป็น อ้าว เครื่องบินตกเหรอ ทำไงล่ะ โดดร่มสิ โดดร่ม หญิงสาวเห็นเครื่องบินตกนะฮะ นี่คืออะไรล่ะ ทำให้เครื่องบินออกปลอดภัยเหรอ ไอโฮนิโฮ small body big crisis ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะฮะ อันนี้ Elite Partner โฆษณาเกี่ยวกับการสร้างเมืองเกี่ยวกับ construction นะฮะ Vision นั่นเอง อันนี้อะไรเอ่ย100 กิฟ100ได้เปิดกาชาได้ตัวนี้ออกมาเป็นไงล่ะนี่ ตัวแรเป็น100คะแนนซะด้วย Official Release Gift 100 Signal Search 2089 The Heartbeat Heartbeat เป็นคนยักษ์เหรอ Heartbeat การเต้นของหัวใจนะฮะ Invasion Next Gen อะไรก็ Next Gen ไปหมดวันเดือน 12 19 นี่เป็นบะหมี่นูดเดิลเหรอ เหมือนขนมเลยอ่ะ เป็นอ๋อ เป็นบะหมี่ เป็นชื่อย่อของบะหมี่นะฮะ เป็นโฆษณาบะหมี่นะฮะ747คืออะไร141 24นี่คืออะไร 41 คืออะไรหรอ เป็นโฆษณาของแบบว่าคล้ายๆ 7-Eleven หรือเปล่า แบบว่าให้ซื้ออะไรอัน 1 4อันใน1อันของทุกคน เป็น Urban Video Game คือเกมเก่ามั้งฮะไม่แน่ใจมันไม่เรียก Retro Urban อ๋อ เป็นเกมนอกกระแสนะฮะ น่าจะหมายถึงเกมนอกกระแส นี่เป็นขบวนการ5สีนะฮะ สีเขียว สีเหลือง สีชมพู 5สีไหมหรือ3สีก็พอ แปลงร่าง กระโดดเตะ Rider Kick นี่เป็น Black Hole เป็นสัตว์ประหลาดนะ นี่เป็นลูกกระจอกนะฮะ Black Hole Minion ลูกกระจอก Starlight Night Origin
Can't beat a hollow
หนังโทคุทัตสึนะฮะ
What disaster supplies should you buy?
Don't know the escape route?
Don't panic!
The answer's here. Bang no!
นี่ดูไม่รู้เรื่องอ่ะเขาจะโฆษณาอะไรหรอ
Bang who knows?
Heed the call with your innermost desires.
อิสระฟรี โอ้โห ขายรถนะฮะ ขายรถ มีการ drift อย่างสวยงาม Mac Engine นะฮะ เน้น performance
Foresee the storm.
เหมือนดังกับพายุหมุน ที่เราข้ามไปได้ เอากล่อง100มาอีกแล้วนะฮะ โฆษณาพวกนี้มาแบบสุ่มเหรอฮะ นี่เป็นโฆษณาซ้ำเลยนะฮะ อันนี้เป็นแบบว่ากาชาได้100 Official Release Gift 100 Signal Search อันนี้ก็มาที่เมืองเก่าโฆษณาแรกที
When I was 15, the thought of an apocalypse never troubled me.
่ผม ดูไปครึ่ง เดียวอันนี้เป็นผลจาก ปรากฏการณ์ธรรมชาติหลังจากปรากฏการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้นนะฮะก็จะเกิดความร้างความเสียหายในบ้าน เรือนนะฮะ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นละคร
Give up. Even in the face of the world's end.
พวกเราจะไม่ยอมแพ้แม้โลกจะถึงจุดจบ
On that beach.
ใน ชายหาดแห่งนี้ นี่คือตัวฉัน
Watching the sun gently slide into the water's embrace, were fireworks
อันนี้ก็อธิบายไปแล้วนะ
dancing on the
คือในแสงยามเย็นก็ได้ยินเสียงดอกไม้ไฟ
Be worse, I thought. When you're reading this letter, I imagine much has changed.
ถ้านายอ่านข้อความนี้ฉันคิดว่าคนคงไม่มีอะไรต่างจากเดิมมากนะ
Whether it's yourself or the world.
ไม่ใช่สำหรับนายหรอกสำหรับทุกคนบนโลก บัลเลตชูฮะอันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะฮะ เป็นการนั่งดูโฆษณารอเกมล็อกอินนะครับ อันนี้ก็จะซ้ำแล้วผมก็ขอไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ